ดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาตำส้มตำนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ซอยมะละกอไว้เยอะเลยแต่ตำครกเดียวนะคะ เก็บไว้กินวันหน้าค่ะ <laughs> พอแม่ไปสอยมะละกอมาลูกหนึ่งมันโดนมา3ลูกจ้ะเพื่อนๆ
ไม่ต้อง
<laughs> มาตำกันเลยค่ะ
ไม่ต้องบอกละเอียดขนาดนั้นก็ได้
ต้องบอกเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ แล้วน้ำตาลปี๊บมันจะได้ละลายนะคะเพื่อนๆ ถุงเบลเลอร์เลยยกมาหมดเลย นั่น คนกินรอเลยค่ะเพื่อนๆ คนกินมามองเลยค่ะ ไม่ได้ให้เขาใส่กล้องให้ เดี๋ยวคุณย่าปรุงก่อนนะคะ มะนาว ใส่หอยดองนะคะเพื่อนๆ ใส่หอยดองค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ เราก็จะปรุงรสกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่รสดีผงนัวสักหน่อย ปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากินด้วยกันเลยค่ะ หลานๆก็บอกว่าไม่ได้กินส้มตำมานานแล้วนะคะ อยากกินส้มตำ <laughs> เขย่าเขย่า ไหนละมะเขือเทศ ไม่บีบมะนาวก่อน บีบมะนาวก่อน มะนาวคุณย่า น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ มะนาวแม่ก็ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ใส่ไปลูกนึงเลย ไม่ไหวเลยค่ะ เปรี้ยวค่ะ
อื้อหือนี่ขนาดยังไม่ได้กินนะ
ค่ะ
เสียวฟันเลย
เสียวฟันเลยขนาดยังไม่ได้กินนะ ลูกหลานบอก ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ เก็บเดี๋ยวเราได้กินเก็บก่อนเก็บก่อน มีคุกระวังเข้าตานะคะ หลบหลบหน่อยนะคะ เอาเส้นใส่ค่ะเพื่อนๆ เอาเส้นใส่ค่ะ สักครกใหญ่ๆ สักครกใหญ่ๆ น้องแก้มรอกินอยู่นะคะเพื่อนๆ ต้องอย่างนี้ น่ากินเลยค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย เดี๋ยวเราก็จะใส่หอยแมงภู่ลงไปเลยค่ะหอยดองนะคะเพื่อนๆโอ้ยใส่หมดเลยไหมเนี่ยมันจะเค็มไหมเนี่ย เยอะเกิน มันเยอะเกินนะคะเพื่อนๆ ถุงนี้40 บาทเลยนะคะ หอย พอเถอะ ไม่ต้องชิมค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอร่อยแน่นอนค่ะ น้องแก้มจ๋ายกไปวางไว้ตรงนู้นก่อนค่ะยกลงเลยตรงเนี้ย
ลงมาตรงนี้ฮะ
ไม่อยู่ลงเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวหนูตัดให้
ไม่ต้องแล้วนี่เพิ่งจะกดถูกป่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันเลยค่ะเมื่อกี้หนูไปกดตัวไหน
กดผิดก็ลืมใช่
ตัวแดงตัวใหญ่อะเหรอ นี่เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ ส้มตำคุณแม่นะคะด้านไปกดตัวใหญ่แม่บอกกดตัวแดงข้างบน
ก็ฉันก็
แล้วก็จะมีนี่ด้วยอย่าเถียงค่ะ ข้าวเหนียวหมูย่างค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันไปเอาไก่ต้มน้ำปลามาในตู้ข้าว ไก่มากินแก้ม ไก่ต้มน้ำปลานะคะแล้วช้อนคุณย่าล่ะ ช้อนคุณย่าอยู่นี่เลยค่ะ เราก็จะมีขนมนะคะเพื่อนๆ
ขนมอะไรอ่ะ
วันนี้คุณแม่ก็จะมีขนมค่ะเพื่อนๆ กินเลยค่ะโอ้ กินเลยกินเลย เขาคือขนมผักกาดค่ะเพื่อนๆ ขนมผักกาดนะคะ เคยกินกับขนมผักกาดอร่อย นี่เลยค่ะขนมผักกาดค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ วันนี้คุณแม่ไม่ทานเจแล้วนะคะคุณแม่ออกเจแล้วนะคะ เพราะว่าทานเจ4 วันค่ะ 4-5 วัน โอ้ยหน้าก็ไม่เห็น <laughs> หน้าก็ไม่เห็นอร่อยไหมคะ อร่อยกินเข้าไปลูก แล้วข้าวเราล่ะ ขอสักคำ ดีลูกใส่ทั้งหมด แตงนี่ไง ไก่ต้มน้ำปลาค่ะเพื่อนๆไก่ต้มน้ำปลา
ไม่เป็นไร
ดีๆกระเด็นกระเด็นอย่าพูดน้ำลายกระเด็น ทำตัวดี นะหก มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆไม่เห็นหัวคุณแม่ หมูย่าง
เป็นไรหรอกมั้งใช่ไหม
อะไรทำไมอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรของไม่เลย โอ้โหมีทำหกด้วย ไม่เป็นไรตักยังไงอะลูก
ก็หนูกำลังเข้าปากแล้วมันก็เทไป
โอ้ขนาดนั้นเชียวเหรอ โอ้ยไอเด็กคนนี้ทำดีๆสิลูก เอาไปเททิ้งกันไปแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ล้างชามยกชามไปด้วย ไปเลย มันหกแล้วไม่เอา
Let's go.
น้ำราดค่ะเพื่อนๆน้ำราดนะคะ ขนมผักกาดค่ะเพื่อนๆราดน้ำแล้วนะคะ กินด้วยกันเลยค่ะ กินเลย เยอะ เอาข้าวแบบ
อ้าว
เอาเส้นนี้ไหว มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆขออนุญาตทานก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆกดกระดิ่งกด subscribe ค่ะ ขออนุญาตจบคลิปนะคะ ใครที่เข้ามาชมขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดียัง สวยๆบ๊ายบาย